เอาไว้อย่างนี้นะ ผมจะปรับช้านะครับ ผมจะหมุนทวนเข็มนะครับเห็นไหมช้าไหม สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่อง YouTube ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับ ความเร็วนะครับของรีเลย์ไฟเลี้ยวจักรยานยนต์ Yamaha นะครับ ของ เอ็ม ที หนึ่งห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ ว่าปรับยังไงครับ เดี๋ยวมาดูรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับรีเลย์ไฟเลี้ยวปกติก่อนมาดูสเต็ปไฟเลี้ยวปกติก่อนนะครับตัวนี้คือรถจักรยานยนต์ Yamaha นะครับ เอ็ม ที หนึ่งห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะ ดูฝั่งขวาก่อนนะครับ ดูจังหวะนะครับ เห็นไหมดูจังหวะจะกระพริบ ประมาณนี้นะครับ ดูฝั่งซ้ายบ้างครับ ฝั่งซ้ายก็จะกระพริบประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดู รีเลย์กันบ้างนะครับรีเลย์ของไฟเลี้ยวอยู่ตรงไหนครับ มามาดู รีเลย์ไฟเลี้ยวก็อยู่ใต้เบาะนะครับใต้เบาะนะครับ เราใช้กุญแจนะครับ กุญแจขันตัวนี้ผม เปิดเบาะเรียบร้อยแล้วนะครับก็เปิดเบาะออกมานะครับ หลังจากที่เราเปิดเบาะออกมาก็จะเจอรีเลย์นะครับ ตัวนี้คือรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับรีเลย์ไฟเลี้ยว มาดู รีเลย์ไฟเลี้ยวก็จะมีหลายแบบนะครับก็จะมีตัวปรับได้กับปรับไม่ได้ครับ สังเกตตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือรีเลย์ปรับได้ครับ เห็นไหม ดูใกล้นะอ่ะดูใกล้ เห็นไหมจะมีตัวปรับนะเห็นไหมตัวปรับ ดูผมจะปรับนะครับ จะปรับให้เร็วขึ้นนะครับ ดู ไปดูนี่ดูนะครับอ่าผมหมุนผมหมุนตามนะไปดูข้างหน้ากันนะครับ มาดูข้างหน้า เห็นไหมครับเร็วขึ้นกว่าเดิมไหม เดี๋ยวผมจะปรับช้านะเอาไว้อย่างนี้นะ ผมจะปรับช้านะครับ ผมจะหมุนทวนเข็มนะครับเห็นไหมช้าไหม ช้าเห็นไหมครับจะช้าครับ ช้าเดี๋ยวผมจะหมุนเร็วนะหมุนตามเข็มนะครับ ใช้ไขควงแฉกหรือไขควงแบนก็ได้ครับ เร็วขึ้นไหม เห็นไหมเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ปรับสุดแล้วนะครับอันนี้คือรีเลย์ไฟเลี้ยวปรับ ค่าได้นะครับ เห็นไหมช้านะครับเห็นไหมเห็นถึงความแตกต่างกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมจะปรับนะครับ สามารถปรับได้นะครับท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับก็คือ บางท่านรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับบางท่านไม่รู้ก็สามารถปรับเองได้ครับตัวนี้ก็คือรีเลย์ไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับ อันนี้คือของรถ เอ็ม ที หนึ่งห้า ครับ เอ็ม ที หนึ่งห้า นะครับ ถ้าของท่านใดรถท่านใดยี่ห้ออื่นนะครับไม่มีก็สามารถ ซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้นี่คือรถจักรยานยนต์ เอ็ม ที หนึ่งห้า นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ ถ้ารถท่านใดนะครับยี่ห้ออื่น ปรับไม่ได้นะครับก็สามารถซื้อมาปรับได้นะครับซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะได้นะครับผม เห็นไหมครับ เอ็ม ที หนึ่งห้า นะครับ เอ็ม ที หนึ่งห้า จะประมาณนี้นะครับ นะ ผมจะเลี้ยวขวาดูนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับอ่ะ เห็นไหมเลี้ยวซ้ายนะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาด เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่างสุนทรด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ